ครับผมอยู่กับ YAMAHA PSR E 463 นะครับ วิธีการโหลดแซมนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ
ค้าง
ครับ หน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ
ค้างไว้นะครับ
อ่ากดค้างไว้นะฮะ
กดแท็บ
กดแท็บนะครับ
มาที่
เลื่อนมาที่นะครับ
โหลด
โหลดแซมนะครับผม
กด execute
กด XQ นะครับ หรือเลขศูนย์นะครับ
แล้วก็กด key
แล้วกดที่คีย์นะครับ
แล้วก็เลื่อนเลื่อน sampling sampling ที่เราทำไว้นะครับ
อ่า อ่า ใช่ฮะ
แล้วก็กด execute
XQ
load โอเค
โอเคนะครับ อ่า วิธีการโหลด sampling มามาใช้นะครับ
โหลดเมื่อกี้ทำไว้ที่สอง
อ่า รอโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค complete แล้วครับ
กดเสียง
กด voice นะครับ
นี่คือเสียงที่สองเสียงที่เราทำไว้เมื่อกี้เซฟไว้
อ่าอ่า แซม
D ห้าศูนย์
อืม ครับผม
สมมติว่าจะกลับไปโหลดที่เสียงเมื่อกี้ YC นะครับ เสียงที่สามก็เข้าไปที่ฟังก์ชันค้างไว้ กด category ไปที่ อะเลื่อนขวาก็ได้ครับจะเร็วกว่า เลื่อนขวาหนึ่งทีนะครับ กด Q paste paste ให้ key paste key ปึ๊บ แล้วก็กดเลื่อนไปที่ sam sampling ที่สามที่เราเป็นเสียง YC ไว้นะครับ
ครับ
กดโอเค execute โอเค loading
ครับ YC ตัวนี้นะฮะ
อ่าเรียบร้อยแล้วกดไว้นะครับ
โอเคนะครับ
กดไว้นะเสียง YC เหมือนกันเลย
อ่า อ่าเสียง YC โอเคนะครับ โอเคนะครับผม